สวัสดีค่ะ บ้านไร่ วันนี้อ่าซิดนีย์ตอนนี้เก้าโมงครึ่งค่ะ วันนี้จะพาไปเก็บผลไม้ กินสดๆกับต้นเลยเด้อ กินผลไม้ใต้ต้น เดี๋ยวไปดูกันว่าต้นอะไร วันนี้แดดแรงค่ะ แดดดี แดดดีมากเลย ไปเลยไปดูกันเลยว่ามีต้นอะไร ฟังรู้เรื่องไหมภาษาโคราช หลานย่าโมเนาะเขาพูดโคราชเด็เนาะ ต้นแรก ต้นแรกจะพาไปดู เดี๋ยวจะเก็บสดๆกินกับต้นเลยนะ เดี๋ยวจะปีน ปีนก่อนเด้อ ปีนก่อน นั่งกิน นั่งกินกับต้นเลยเนาะ เห็นไหม <laughs> เดี๋ยวได้นั่งกินกับต้นนี้แหละเด้อ ลูกนี่อ่ะมันเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวจะเช็ดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะกัดให้ดูว่ามันเป็นยังไง ลูกพลัมนะคะ ลูกพลัม เดี๋ยวก่อนเด้อ หืม เนื้อหวานมากเลย ลูกพลัม หรือว่าลูกไหนนี่แหละ ลูกพลัมก็ลูกไหนเนี่ยที่เขาเรียกกันนะ หืม ดูบรรยากาศรอบๆ เต็มเลย กินไม่ทัน <laughs> กินไม่ทัน กินไม่ทัน อ่ะ ใครจะกินเดี๋ยวโยนไปให้กับโคราชเด้อ โยนจากในกล้องไปถึงโคราชเลยอ่ะ หืม หืม อร่อยอ่ะ ถ้ามันออกสีแบบ อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะกินโชว์อีกลูกหนึ่ง แบบนี้นะคะ สุกแล้ว สีแบบ ไม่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 แดงแจ๋แบบเนี้ย มันออกแบบคล้ายๆอะไรสีเลือดนกอะค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ หืม หืม หวานมากเลยอะ อืม เห็นไหมเห็นไหม เต็มต้นเลยเนี่ย เต็มต้นเลย อืม อืม เอาลูกนี้ด้วย ออฟจะเด็ดลูกนี้ให้กิน จะพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ อีกต้นหนึ่งอ่า อีกต้นหนึ่งลูก เอ๊ ถ้าถ้ามันยังไม่สุกมันจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ เห็นไหมคะ สีเขียวๆแบบนี้มันยังไม่สุก อันนี้มันเริ่ม ไอไอกิ่งนี่ กิ่งนี่ดู สุกจะเต็มต้นละ น่ากินไหม <laughs> อ่ะโยนไปให้ก็โคราชเลยอ่ะโยนไปให้ก็โคราช อันนี้ลูกแอปริคอต แอปริคอตก็เขาเรียกลูกอะไรแล้วฮะลูกท้อบ้านเองแหละเนาะ นั่นแหละ ลูกท้อแหละ เดี๋ยวเก็บกินให้ดูเด้อ ลูกนี่ก็สุกแล้วเนี่ย <coughs> นี่ค่ะ ลูกท้อ เห็นไหมเนี่ย ออฟเก็บไปเป็น สองสามตะกร้าใหญ่เรากินไปหมดเอาใส่กินก็โยเกิร์ตตอนเที่ยง ลูกท้อ แต่กันนี่เขาเรียกแอปริคอตแอปริคอต นี่ค่ะ มันจะเป็นลูกแบบนี้ เดี๋ยวออฟจะเด็ดชิมให้ดูจากลูก ลูกไหนเรามันสุกแล้ว เอาลูกเหลืองๆจักหน่อย ลูกนี่แหละอะ ลูกนี่ก็สุกใกล้สุกแล้ว ถ้ามันสุกมากมันจะหวานโพดออฟชอบกินแบบหามๆอือหือ สุกแล้วสุกแล้วเนี่ย หืม อืม มองเห็นไหมคะ น่ะกินไม่ทันเก็บไปเป็นสองสามตะกร้าออฟกินไม่ทัน อืม อืม อร่อย ยืนกินสดๆจากต้นเลยอ่ะ อืม อร่อย ลูก อ่า ลูกท้อบ้านเองเขาเรียกลูกท้อเนาะก็นี่เขาเรียกแอปพริคอต อืม เดี๋ยวอันนี้มันแอบอยู่ตรงนี้เหรอ ใกล้จะสุกแล้วอืม กินอีกลูกนึง ความจริงตอนเช้ามากินแล้วนะนี่ลูกนึง วันนี้เลยอยาก ทำวิดีโอให้ดูว่ากินผลไม้กับต้น เอาลูกนี้ก็ได้ นี่ เออลูกนี้ทำไมมันเหมือนมีอยู่ครึ่งเดียว อืม เอานี่หำหาม ออฟชอบหำหาม ถ้าซุกมากมันจะหวานมากเลยอะ อืม เดี๋ยวจะพาไปดูต้นลูกแพร อืม ลูกแพร ลูกแพรก็เต็มต้นเลยเห็นไหม เห็นลูกแพรไหม ลูกแพรยังไม่สุก อันนี้มันมีสองพัน ให้ดูพันนี้ก่อน พันนี้มันจะเป็นกลมๆยังไงไม่รู้น่ะ แต่พันนี้มันจะออกยาวๆ ออฟก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ เนี่ย หอยระโยงระยางเต็มเลยลูกแพร ลูกแพรจ้า แต่มันยังไม่สุกเด้อ กินไม่ได้ ยังกินไม่ได้ เดี๋ยวรอมันสุกก่อน เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่ บ้านไร่ซิดนีย์ บ้านไร่ซิดนีย์ มันมอง วิวเห็นภูเขา เห็นไหมคะ เห็นภูเขาไหม โอ้ยลมแรงวันนี้ วันนี้ลมแรง นี่ไง อันนี้ก็ได้อะ โอ้ยลมแรง ต่อค่ะ ต่อ อันนี้ต้นหม่อน ลูกหม่อน เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน ไปดูลูกหม่อนกัน นี่มันสุก สุกแล้ว ต้นนี้หวาน เห็นไหม อืม ลูกหม่อน ลูกหม่อน เห็นไหมข้างหลังออฟเต็มเลยสุกแล้วเนี่ย อืม ต้นนี้หวานหวาน ลูกหม่อน หนาสดมาเลยนะเนี่ย <laughs> ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ มาเดินเก็บผลไม้ทำวิดีโอคลิปแรกค่ะ คลิปแรกของออฟ อยากทำวิดีโอเก็บผลไม้กินกับต้น อืม อร่อย ลูกหม่อน ลูกหม่อน ก็นี่เขาเรียกว่าอะไร มัลเบอร์รี่ เก็บกินใส่ก็โยเกิร์ต อื้อหือ อร่อย ใช่เลยอ่ะ อืม ลูกหม่อน หวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลย อืม ผม <laughs> อืม มันฟินตรงเก็บกินกับต้นนี่แหละ มันฟินตรงนี้แหละ <laughs> สดๆจากต้นจากธรรมชาติเนาะ มันก็อร่อย อืม อ่ะ อ่ะ โอ้ยดูดูดู เหมือนเป็นเลือดเลย อืม อร่อย ลูกพลัมลูกพลัมค่ะ มาปีนต้นพลัม ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะทำมาอีกคลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะทำมาอีกคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ